เช้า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  ยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดย โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo สบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี
ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิ
สวัสดีครับสวัสดี
ง
สวัสดีคร
ทุกคนนะครัับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เพชรสวัสดีค่ะพี่หอย
สวัสดีพี่น้องทั่วไทยที่ตอนนี้สัมผัสอากาศหนาวอยู่นะฮะกรุงเทพวันนี้
ความสนุก
สิบเก้า องศาเมื่อตอนตีห้า
โอ้หนาว
อ่า
ขณะนี้นะยี่สิบ
มาก
ต้นๆแต่เมื่อกี้แฟนรายการที่เชียงกลางคุณบัว
ค่ะ
ส่งมาบอกทางโซเชียล
เชียงอะไรนะ
เชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านจังหวัด
อยู่ไหน เหรอ
อ๋อจังหวัดน่าน
น่านคือคุณบัวเขาเป็นแฟนรายการตกมันบันเทิงนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ส่งมาว่าเมื่อเช้านี้นะฮะขณะนี้แปดองศาฮะที่น่าน
จริง
ตายแล้ว
แต่หิมะไม่ตกอย่างที่เขาลือหึงลือหึงกันฮะ
หรือ
เชียงรายเชียงรายเชียงรายเช็คยังพี่บุ๋มเชียงราย
โอ้ยัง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  เชียงรายณตอนนี้ห้าองศาค่ะ
เจ้าสาวเดี๋ยววันจะวันอาทิตย์นี้ก็เป็นเจ้าสาวนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดแต่งงานที่เตรียมเอาไว้เนี่ยจะเอ่อ
เอ่อ ต้องเพิ่มหรือเปล่า
กันหนาวได้มากแค่ไหน
เอ่อจะกันหนาวนางไม้
แนะนำคนที่จะมางานยังไงพี่บุ๋มฝากบอกในไอจีไปทิ้งแล้วใช่ไหม
เออ เตรียมหมวกและเสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะแล้วถ้าเป็นไปได้ผ้าห่มด้วยก็ดีแล้วเต็นท์นะคะนอนจะได้
คือ
เฟอร์ฮะต้องเตรียมให้พร้อมนะฮะหน้าผมเฟอร์ฮะ
นอนยาว ค่ะเตรียมเฟอร์กันเลย
เหรอ
เตรียมให้พร้อมเลยนะคะแล้วห่อกันให้มิด
อ่ะ เอส เอ็ม เอสมาพูดคุยกันได้
เอ๊ะ งานแต่งงานหรือเปล่า
นะครับสี่ตองหนึ่งตองสาม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาม สาม สามนะครับส่งมาตรงกับลำดับที่สิบสี่กับสามสิบเหมือนเดิมรับไปเลยเช่นเคยกระเป๋าตกมันบันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วตอนนี้ก็มีแฟนๆทางอีสานก็ส่งมาเหมือนกันนะฮะใน
ผม
ค่ะ
ตกมันบันเทิงก็บอกว่าที่หนองบัวลำพูก็หนาวเหมือนกัน
เออ
โอ
นะฮะอย่างที่บอกไปแต่เมื่อวานนะฮะหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับที่มีความพร้อมนะฮะพูดง่ายๆก็คือมีผลประกอบการทางธุรกิจที่ดีแล้วก็ช่วยมีกำลังที่จะช่วยประชาชนเนี่ยนะฮะ
้
อืม
ค่ะ
ยอมรับเลยไปมาเมืองน่านเนี่ยมีน้องๆนักเรียนและหลายๆคนเนี่ยไม่มีเครื่องกันหนาวนะปนัดดา
อ่ายังไม่มีเสื้อกันหนาว
หน่วยงานไหนที่มีศักยภาพช่วยเถอะฮะ
ค่ะ
ต่างจังหวัดเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลือต้องการไออุ่นอีกหลายหน่วยงานเลย
ครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะถุงทงถุงเท้าก็ยังดีค่ะถ้าเกิดใครไม่ทราบว่าจะซื้อจากแหล่งไหนนะคะถามดิฉันได้
น่ะนี่
เห็นบอกปนัดดาก็ช่วยไปเยอะเหมือนกัน
ใช่นี่ไปข่าวแรกกันดีกว่าข่าวคนกลุ่มนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยหนาวเพราะว่าไม่ค่อยใส่เสื้อผ้ากัน
ค่ะ
มันไม่หนาวเต็นท์ก็เพิ่ง
อ่า
ไม่หนาวเหรอ
ออกกำลังกายมาไง
จริงเหรอ
เออ
คือก่อนนั้นอะตอนเกิดเหตุเนี่ยออกกำลังกายมาใหม่ๆ
อ๋
อ๋อเลยอุ่น
นะฮะ ก็เลยอุ่นไม่ค่อยหนาวแต่ตอนนี้พอเป็นข่าวนะหนาวแนๆ
อ ไม่ไอต่อนที่เห็นข่าวเห็นข่าวครั้งแรกเนี่ยนะคะก็ยังแบบไม่ไม่แปลกใจมากเพราะว่าคิดว่าคาดว่าสิ่งอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นในสังคมได้บ้างแต่ตกใจตรงที่มีดาราศิลปินอาวุโสอยู่ใน
ครับ อืม
ฉันไม่ตกใจเพราะฉันถือว่าผู้
งาน
จะอะไรก็แล้วแต่จะดาราหรือคนนอกวงการก็คือคนนะมันก็มีความรู้สึกอารมณ์
อืม
emotion
นี่ emotion
อ่ะแต่แต่เมื่อวานนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับก็มีคลิปปรากฏในฟิตเนสซึ่งเป็นข่าวดังมาสักหลายวันแล้วเนี่ยแหละนะแต่เมื่อวานนี้ก็ปรากฏคลิปคลิปหนึ่งนะครับซึ่งมีดาราตลกนะครับหน้าคล้ายก่อนตอนแรกหน้าคล้ายอเด่นดอกประดู่แต่ตรวจสอบแล้วตรวจสอบแล้วยืนยันนะฮะจากภรรยาคุณตือสุวพันธ์ยอมรับบอกว่าคนในคลิปเนี่ยไม่ต้องคงต้องคล้ายหรอกคือเด่นดอกประดู่นี่แหละซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่า
คือผัวฉันเอง
อ่า
ภรรยายอมรับว่าสามีเนี่ยก็ตัดสินใจไปร่วมเป็นพิธีกรในงานนี้เพราะว่าก็
อ่า
อืม
เป็นเพื่อนฝูงรู้จักมักจีกัน
ครับ
แต่พอไปถึงที่ฟิตเนสดังกล่าวเนี่ยก็เห็นสภาพอย่างที่เห็นกันในคลิปเนี่ยนะ
ไม่เห็นไหนแหละเบลอไปหมดจะไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วน่ะ
ก็ที่เห็นถ้าที่เห็นเนี่ยมันก็บอกอากาศไม่ได้ไง
แล้วมันเบลออะไรขนาดนี้จะรู้มันคืออะไร
อันนี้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 ต้องอันนี้ต้องเบลอค่ะเพราะว่าเขาแก้เกือบจะบางคนแก้เกือบหมด
ต้องเบอร์
จริงเหรอ
เลยค่ะอัน
เอาอย่างนี้บาง
ฉันไม่เคยดูเลย
นี้อันนี้ต้องเบลอ
บางคนท่อนบนก็ไม่มี
อ่า
ท่อนล่างบางคนก็ไม่มี
บางคนนี่คือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อ
อ่า
ผู้ชาย
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดท่อนบนออกกำลังกายมาเสร็จเนี่ยท่อนบนไม่มีของผู้ชายนี่ก็ยังโอเคใช่ไหม
อ่ะก็ไม่เป็นไรคราวนี้อเด่นอ่ะคุณตือสุวพันธ์ซึ่งเป็นภรรยาของอเด่นเนี่ยนะก็พบว่าบอกว่าพออเด่นไปร่วมงานเนี่ยก็ไปรู้ว่าเอ้ยมันมีสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยอยู่ในงานอเด่นก็เลยขอตัวกลับก่อน
อ่า คือตอนนั้นน่ะตอนที่เห็นในซีนของอเด่นเนี่ยอเด่นบอกว่าเป็นช่วงเริ่มงานแล้วก็จ้างตัวเองไปเป็นพิธีกรใน
อืม
คือ
อ่า
ฐานะคนสมัครมา
ตอนตอนตอนได้รับงานก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณตือสุวพันธ์ก็บอกว่าก็ได้ตักเตือน
ใช่
ได้ตักเตือนสามีก็คือคงได้พูดคุยกันในครอบครัวนั่นแหละเพราะเมื่อวานนี้คุณเด่นเองก็ถ่ายละครอยู่นะฮะเห็นบอกวันนี้
อืม ค่ะ
ครับ
จะกลับกรุงเทพแล้วก็คงจะมีนักข่าวไปตามกันเพราะฉะนั้นก็ฝากอเด่นแล้วกันให้สัมภาษณ์สักนิดนึงฮะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าหลายคนก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานประเภทนี้ได้
ไปอยู่ใน
โดย
อย่างไร
วงนี้ยังไง
โดยที่โดยที่คุณตือภรรยาเนี่ยนะคะก็บอกว่าเออวันนั้นก็ก็รู้นะว่าต้องไปงานนี้ว่าต้องไปเป็นพิธีกรคนรับงานอ่ะ
คือคนรับงานคือเมียไง
ใช่
อ่า
คือรู้ว่าต้องไปงานนี้ก็สังเกตเอ๊ะทำไมวันนี้สามีกลับบ้านเร็ว
เออแล้วอเด่นอเด่นนะพูดถึงนะเรียกว่ารับสารภาพตั้งแต่ถึงบ้านเห็นหน้าภรรยาเนี่ยก็บอกว่า
อ่าก็ อืม
แสดงว่ารับสารภาพก่อนจะมีข่าวเหรอ
ถูกต้องอาตือบอกว่ารู้ตั้งแต่วันนั้นเลยพอกลับบ้านมาถึงเนี่ยก็เล่าให้เมียฟังเลยบอกไปงานนี้มาแล้วเห็นสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยขอตัวกลับก่อนคือเรียกว่าอธิบายตัว
ใช่ใช่
สาวจริงหรือเปล่าประเภทสองไหมอ่ะ
เอง คือ
สาวจริงสาวจริงสาวจริง
อืม ไม่รู้
ฉันไม่เห็นคลิปเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันเบลอร์ซะขนาดนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าเท่าที่เห็นที่มันระบุได้เนี่ยมันคือเป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระเทยนะ
ไม่ใช
ไม่ไม่
หรือแยก่ไม่ออกเหรอสินเธอแยกออกหรือเปล่า
คือถ้าถ้าเป็นกระเทยจริงก็คงต้องแปลงมาแล้วอ่ะ
อ่า
มันแท็บได้มันก็แท็บหรือเปล่า
มันจะต้องจะแท็บจะอะไรมันก็โป๊อยู่ดิ
คุณจะให้พูดอะไรไปมากกว่านี้ก็บอกว่าที่
อ๋อแล้วเขาถอดร่างด้วยเหรอ
ก็ถอดสิ
เขาทำเหมือนหรือเปล่าเดี๋ยวนี้หมอเขาเก่ง
ถอด จะไปจะผู้หญิงจะกระเทยก็ห้ามถอดค่ะ
ไม่ได้มันก็
มันก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช
ไม่ดีไ
่
คือมันก็จะอย่างที่บอกนะฮะว่าเราก็รู้จักอเด่นมาสมควรนะฮะอเด่น
ง ครับ
ค่ะ
ดอกประดู่นี่อายุเจ็ดสิบสามนะฮะปัจจุบันนี้แล้วก็
อืม
เหรอ
ก็เงียบหายไปจากหน้าจอพอสมควรก็อาจจะมีละครปะปลายแต่ว่า
ครับ
โอ้โหพอโผล่มาอีกทีโพล่ง
ก็อย่างที่บอกว่า
เป็นข่าวเลย
ภรรยาเนี่ยใช้ว่ามันโทรศัพท์นะบอกว่าตักเตือนนะแล้วก็บอกว่าสามีเองก็ยอมรับว่าเหตุเพราะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์เป็นอย่างมาก
อืม
ได้ไม่คุ้มเสียอย่างไรก็ตามนะถ้าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมก็พร้อมจะให้ความร่วมมือ
โอ้แต่ว่ามันก็เป็นเป็นสีสันนะเราไม่น่าเชื่อนะว่าออกกำลังกายมันจะมีแบบนี้นะเป็นสีสันจริงๆ
อืม ค่ะ
เอางี้นะ
คือคือเราเองก็เห็นภาพคลิปต่างๆอย่างเช่นในค่ายทหารอันนี้ขอใช้คำนี้เลยนะคะว่าจะมีสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อย
เคยมี
ค่อยๆถอดทีละชิ้นถอดทีละชิ้น
ปนัดดาเคยเห็นในค่ายทหารใช่ไหม
ค่ะ
ฉันเห็นงานบวชในคลิปฉันเห็น
ฮะ
อืม
งานวันเกิดฉัน
จริงๆ
ไอ้งานมันเกิดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวงานมันเกิด
เห็นงานงานตาย งานศพอ่ะ
เข้าใจงานมันเกิดอาจจะมีแบบเพื่อนส่งไปแย่บ้างหรืออะไรบ้างแต่ งานบวชอะนะ
ฉันก็เคยเห็น
งานบวชเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในที่ที่ไม่เหมาะสมอาจจะบางบางเอางี้
บางบ้านเขาอย่างเงี้ย
ตามต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
ทำคงทำขวัญเนี่ยบางทีตามตรงตามบงตามบ้านไง
อืม
คือหัวค่ำก็ทำขวัญไงกลางคืนก็ทำอย่างอื่น
ผมเชื่อลึกๆนะว่าคนที่เป็นเจ้าภาพงานบวชอะหรือว่าเจ้าภาพงานอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากอะไรแบบเนี้ยแต่ ส่วนมากสิ่งแวดล้อมไอ้มันต้องมีหน่อยแหม
แขก อ๋อ
พี่บุ๋มเชื่ออย่างนั้นไหม
คือบางครั้งเคยไปเป็นพิธีกรแล้วเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่ตกใจก็คือ
อืม
มีโชว์ส่งมาอย่างนี้จริงๆคือ
นี่ไง
มีมันมีจริงๆเดี๋ยวนี้นะฮะวงดนตรีต่างจังหวัดเนี่ยที่มีนักร้องร้องเนี่ยกลางคืนหัวค่ำก็ร้องใส่สขายาวฮะ
บางทีแขกส่งมาให้ แขกส่งมาให้
<laughs> พอดึกๆอากาศมันร้อนก็ถอดขึ้นเรื่อยๆพอหลังเที่ยงคืนเนี่ยไม่
ไม่อะ
ใส่เขาใส่ทูพีซ
ใส่เลย
ถูกผิด
รองเท้า
รองเท้ากับหมวก
รองเท้ากับหมวก
นะก็เชื่อว่าก็ก็เชื่อว่านะผมเชื่อว่ายังยังยังคงบางท่านก็คงมีได้ให้เห็นกันอย่างเงี้ย
อุ้ยตาย ฉันว่าที่มันเป็นข่าวเพราะว่าคลิปมันหลุดอะจริงๆนะแบบแบบนี้ฉันว่ามันไม่ได้มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ อืม
มันมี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 มัน
มันมีที่อื่นด้วย
อ่ะนะฮะ
มีแต่เพียงแต่ว่า
วสินทร์เคยไปไหมอะ
โอ้
ไม่ไม่รู้เลยนี่ผมมารู้จากคลิปเนี่ยว่ามันมีแบบนี้เนี่ย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เหรอ
นี่ผมเพิ่ง
เหรอเหรอ
แล้วเมื่อกี้ที่เราฉันฟังเราตรงนั้นตรงนี้อ่ะ
มาทราบ ไปก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีนึง
อ๋อไม่เคยไป
แล้วจะไปอะไรแล้วไปของแบบนี้เออคุณ
ระวังนะเธอยังไม่มีเมียถ้ามีข่าวขึ้นมานะแม่นิดเตือนเลยนะแม่นิดเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 รู้ไหมไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้เมื่อกี้อยู่แถวไหน
ผมฟังเขามา
ค่า member เท่าไหร่ค่า member เท่าไหร่
ผมฟังเขาเล่ามา
นั่นแหละค่า member เท่าไหร่ที่ฟังเขาเล่าอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเท่าไหร่
ไม่รู้เลยจำไม่ได้
เขาจ่ายกันยังไง
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
แถวเนี้ย
ใกล้ๆอสมทเนี่ยเหรอ
เนี่ยเลยไปนิดเดียวฟังเขามา
อ๋อแถวทาวน์ทาวน์เหรอ
อ๋อเหรอแล้วทำไมช่างกล้องยิ้มทุกคนเลยอ่ะ
ไม่รู้
ไปฟิตเนสมาเหมือนกัน
เคยไปป่ะพี่บี
อ่าทุกคนยิ้มหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย ตายละตายละ
แต่ที่เรารู้ในอยู่วัยรุ่นนะเนี่ย
ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
ตายละ
คือที่นี้มันดังในย่านนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆไม่ทราบผมไม่ทราบจริงคุณมาถามอะไรเยอะแยะเนี่ยไปนี่โฟดีกว่า
เออเออเออ อ่ะ
อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะฮะคุณโฟนะน้องโฟโฟมดของเราเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาแล้วก็
อ่า
สาวสาวหน้าหวานคือคือสิ่งที่ช็อกที่เป็นข่าวเป็นคราวเนี่ย
แน่นอนว่า
อืม
เนื่องจากคุณโฟที่ผ่านมาเธอเป็นสาวหน้าหวานมากจู่ๆก็ขึ้นอินสตาแกรมแบบใช้คำค่อนข้างจะแรง
ใช่ไง ก็คือที่บอกว่าเนี่ยนะฮะข้อความที่ขึ้นในอินสตาแกรมก็ดูดุเดือดมาในช่วงหลังแต่ว่าที่มันกระชากความรู้สึกของบรรดาแฟนคลับก็คือ ข้อความนี้ที่ขึ้นใน ไอ จี บอกเธอสอนให้รู้จักพอพอกันทีไอ้ผัด ไม่ทน แอ้งละอีเอี้ย
อีเตี้ย
เอออีเตี้ย
คือเอาพูดถึงกระดากันถึงอีเตี้ยในอินสตาแกรมเนี่ย
แล้วก็มีประเด็นก็คืออีกหนึ่งปี
อะไรอีกหนึ่งปี
คือคำว่าหนึ่งปีเนี่ยนะฮะลักยมของเราก็ไปแงะสัญญาเนี่ยนี่ชักเฮียฮอมา
เหรอ
ว่าน้องโฟเนี่ยอยู่สัญญากับ อาร์ เอส อีกหนึ่งปี
เออ
ซึ่งเมื่อวานนี้น้องโฟให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนประมาณว่าไม่ได้พูดถึง
ค่ะ
อาร์ เอส นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อืม
อาร์ เอส เลยประเด็นที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวที่เปิดร้านดอกไม้แล้วมีปัญหากัน
อืม
อ๋อ
แต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมีปัญหากับ อาร์ เอส หรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็เชื่อมโยงกันหนึ่ง
เออ เชื่อมโยงไง
หนึ่งคำว่าหนึ่งปี
เพราะว่าเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาสังเกตว่าหนึ่งหลังๆเนี่ยมีแต่มดเท่านั้นที่มีงานเป็นนางองค์นางเอกแล้ว
ใช่
ละคร
ว่า
คือหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งปีสองประเด็นที่ปนัดดาพูดก็คือไม่มีงานของโฟในช่วงนี้เลย
อ่ะ อืม
แล้วก่อนหน้านี้ถ้าคนวงในก็จะรู้ว่าน้องโฟเนี่ยมี บางอย่างที่แสดงอาการออกมาว่าไม่ค่อยปลื้มกับชีวิตงานในปัจจุบัน
ก็เขาก็บอกแล้วไงไม่เกี่ยวเรื่องไปร้านดอกไม้ร้านดอกไม้
เออ
ก็ฉันก็เชื่อโฟ
อ่าโฟ
เออ
เชื่อก็ได้ฉันเชื่อคนง่าย
พูดยังไงก็ว่าอย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่าเราเองก็อยากจะเห็นงานคู่เพราะว่าทาง อาร์ เอส เนี่ยก็เป็นคนที่สร้างคำว่าโฟมดให้โด่งดังอย่างมากนะคะแล้วก็ประชาชนหรือว่าแฟนคลับเองเนี่ยก็รักคำว่าโฟมดมากเช่น
จริงๆ ถูกต้อง
ไม่แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าโฟร์มดเนี่ยอายุงานเขาก็ห้าหกปีกันมาตั้งแต่ชุดแรก
เดียวกัน อืม
ครับ
จนปัจจุบันเนี่ยจะไปเต้นแบบเก่าแบบเด็กๆตอนสิบห้า สิบหกมันก็คงไม่ได้ตอนนี้ยี่สิบกว่าๆกันไปแล้ว
ใช
ก็ก็ต้อง
เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานมันต้องเปลี่ยนอ่ะ
่
ก็ต้องปรับคืออย่างอย่างมดคืออย่างมดอย่างดีหน่อยก็ยังมีไปทางละครไงแต่อย่างที่บอกว่าคนก็จับตาว่าเอ๊ะแล้วโฟล่ะนะภาพลักษณ์ตอนหลังเนี่ยก็เห็นไปในทางร้านดอกไม้มากกว่าแล้ว
อ่า แล้วคนเธอเคยจำข่าวได้ไหมโฟร์มดเขามีปัญหากันนะ
ถึง
ก็มีบ้างก็ต้องมีข่าวบ้างคน
มี ตอน
เขาก็ออกมายอมรับ
อยู่ด้วยกัน
เด็กๆใช่
คนอยู่ด้วยกันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างมีแบบว่ามีอะไรที่มันมองไม่เหมือนกันบ้างมันก็ต้องมีบ้างเพียงแต่ว่าเขาเคลียร์กันได้ณวันนี้เนี่ยแต่กลับกลายว่าสิ่งที่อย่างที่บุ๋มเห็นเนี่ยนะกลับกลายว่าเอ๊ะทำไมมีมดคนเดียวที่ได้เป็นนางเอกนางเอกนางเอกทั้งทั้งที่ต่อให้เหลือสัญญาหนึ่งปีก็ตามต่อให้เหลือสัญญาหนึ่งปีก็ตามคุณก็
อืม อืม ครับ
ก็โฟเขาไม่ต่อหรือเปล่าโฟเขาไม่ต่อสัญญาหรือเปล่าเฮียก็เลยบอกอ่ะไม่ต่อก็ไม่เป็นไรก็
ต้องส่งงาน ดองกันไว้งั้นเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าถึง
นี่ต้องถามเฮียเดี๋ยวเจอเฮียก่อน
ถึงถึงขนาดด่ากันไอ้ไอ้ผัดไอ้เตี้ยเนี่ยมันก็ก็รุนแรงพอสมควร
เออ
คือมันรุนแรงแหละแต่มันก็ขัดขัดแย้งกับหนังหน้านางด้วยคือนางเป็นคนเป็นสาวดูเหมือนหวานหวานเป็นแบบ
เหมือนกัน เออ ใช่
โนะเนะฟุ้งฟริ้งอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าเอางี้ไปฟังโฟกันหน่อยก็แล้วกันนะครับพูดถึงกรณีดังกล่าวก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะ
อาร์ เอส เชิญครับ
เป็นปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับร้านดอกไม้อะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนอึดอัดแล้วก็ ลงไปเลยไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอทุกคนก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็แบบเฮ้ยตายแล้วแบบลืมคิดว่ามันมีเรื่องอื่นๆที่คนสามารถคิดไปได้ต่างๆนานาเราก็เลยแบบเฮ้ยลบทั้งๆที่แบบมันไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยเคลียร์กันเรียบร้อยอะค่ะ
เรื่องความน้อยใจเรื่องในการ
ไม่น้อยใจเลยค่ะก็มีละครส่งมาให้เรื่อยๆแต่ว่า ค่อนข้างที่จะดูบทว่าเข้ากับตัวเองหรือเปล่าถ้าเกิดไม่เข้าเราก็ก็ยังไม่รับก็หาที่เราสบายใจแล้วก็เขาสบายใจอยากให้เล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวปีนี้ก็กำลังจะออกอัลบั้มโฟร์มดนะคะ <laughs> ฝากติดตามด้วย
อ่านะคะก็
โอ้
ก็เคลียร์แหละดี
คงจะมีผลงาน
อืม
ก็เคลียร์นะปนัดดาเพราะว่าเพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเข้าใจผิดว่ากำลัง
ค่ะ
มีปัญหา
เออมีปัญหากับ อาร์ เอส
โอ๊ยอันเนี้ยอันเนี้ยยังพอเดาได้
เออ ครับ
อันนี้ยังพอเดาได้ก็ต้องมีบ้างแหละไม่งั้นคนเรามันจะระเบิดอารมณ์อะไรกันขนาดนี้ใช่ไหมมันก็ต้อง
ใช่
มีปัญหาใครสักคนแหละใช่ไหม
มีบ้างแหละเพียงแต่ว่าเออมันก็ต้องมีปัญหากับใครสักคนนั่นแหละในนั้นน่ะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องเคลียร์กันต่อไปในอนาคตแล้วก็ส่งงานให้น้องบ้างอันนี้ก็
ใช่แต่
แต่เรื่องนี้ดีกว่าฉันชอบ
สิ่งที่เราอยากจะบอก
อัน
แต่อัน
เรื่องนี้
เนี้ยเดาไม่รู้จะไม่รู้จะเดายังไง
ข่าวต่อไปเนี่ย ข่าวต่อไปเนี่ย
ฉันใช้ฉันใช้ประเด็นว่า อ่าสองคู่สี่คน
มันงงๆอยู่เหมือนกัน
สองคู่สี่คนคืออย่างนี้ค่ะก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ
พี่พี่ไม่ใช่สองคู่เดียว
เหรอ
คู่เดียวสี่คน
เอางี้
คู่เดียวสี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทยอยเล่าไปแล้วกันผูกเรื่องกันตั้งแต่
อ่ะ
คือเมื่อปลายที่ปลายปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก่อน ความเดิมตอนที่แล้วกับ
ความเดิมตอนที่แล้วที่เต็นว่าก็คือว่าน้องหนิม
คุณจิ๊บวสุเป็น center ก่อน
น้องหนิมอ่ะน้องหนิมออกมาประกาศว่าพี่จิ๊บวสุเนี่ยสะบ้านรักหักเหลี่ยมใจนะฮะเพราะว่ากำลังจะไปคั่วสาวคนใหม่คือจ้าจ๋า
อืม เพราะ
อืม
ซึ่งก็กลายเป็นสามคนแล้วนะ
อืม
ตามล้างตามเคลียร์กันจนเคลียร์เหมือนจะจบ
อ่า หนิมก็บอกว่าเชิดใส่ฉันไม่สนใจแล้วนะฮะชีวิตขอเริ่มต้นใหม่แต่มันมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นก็คือจ้าจ๋ากับพี่จิ๊บแต่ทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าแค่แค่รู้จักกันนะไม่ได้เป็นแฟนกัน
ครับ
แต่ภาพ
แต่ก็มีนักข่าวไปเห็นภาพว่าไปงานด้วยกันไปรับไปส่งกัน
อ่ะ
เออ
ตัดภาพกลับมาต้นปีห้าแปดปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้พี่จิ๊บมาเจอทีมข่าวของเราก็บอกว่าตอนนี้
ค่ะ
return แล้วนะจ๊ะกลับไปคุยกับน้องหนิม
อ่ะ
เริ่มต้นใหม่
อ่ะ
นี่
แต่ใช้คำว่าเป็นพี่น้องที่
นี่
ศึกษากันอยู่
นี่ใช้คำว่าพี่น้องเนี่ยมันก็พี่น้องกันมานานหรือเปล่าคำนี้
แล้วที่สำคัญก็คือ
ใช่พี่
น้องหนิมหลังจากที่ bye bye พี่จิ๊บเมื่อปีที่แล้วก็กำลังไปปลูกต้นรักกับอีกคนหนึ่งคือน้องบอม
เออ ปรับปลูกหรือเปล่าหรือคุยเฉยๆแล้วบอมมโนเปล่า
ก็คุยอะไรก็คุยสานสัมพันธ์กับน้องบอม เค พี เอ็น
เออ
ซึ่งน้องบอมคือคนไหนคือคนที่เพิ่งถ่าย Attitude โชว์ซิกแพคไปล่าสุด
แอตติจูด
ไอ้
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นสองชายสองหญิง
เหี้ย
เออ
ซึ่งวันคราวนี้น้องจ๋าเนี่ยเรายังไม่ได้ถามนางว่าสรุปแล้วพี่จิ๊บเนี่ย bye bye กันแล้วจริงไหมเพราะว่าพี่จิ๊บออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากลับไปคุยกับน้องหนิมและน้องหนิมเนี่ยทำไมคุยกับบอมอยู่แล้วบอมรู้สึกยังไงที่บอมเนี่ยนะ
ครับ เออ
แล้ว
ฮะ
อ่ะเดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วจะจ๋าหายไปไหน
จ้าจ๋าตอนนี้จ้าจ๋าจ้าจ๋าอยู่ในมุมอยู่หลังม่านก่อนเอาเก็บไว้ก่อน
จ้าจ๋ายังไม่ออกสื่อไง
จ้าจ๋าอยู่หลังม่านก่อน
คือเมื่อวานทีมข่าวตกใจอ้าว
คือมันมันเจอสอง
และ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  และบอมกับหนิมคบกันอยู่ใครๆก็รู้อ่ะแล้วทำไมทำไม
แล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จิ๊บมาบอกแบบนี้
ฉันฉันฉันขอดูบอมก่อนได้ไหมฉันขอประเมินประเมิน
เดี๋ยวพุทธ เอา อ่ะดูหน้าบอมก่อน
ดูอะไรฮะดูซิกแพคบอมเหรอฮะ
ประเมิน ดูซิกแพคบอมก่อนได้ไหมขอประเมินสถานการณ์
เอออันนี้นี่บอมคือคนนี้
อ๋
อ๋อ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาทีละเปลาะก่อนเดี๋ยว
อ เออเออเออ
คือบอมกับน้องหนิมเนี่ยเขารู้จักกันแต่เด็กที่เชียงใหม่เป็นคน
เออ
เออ
เหนือเหมือนกันเนื้อเจ้าแล้วก็คุยกัน
อ่า
เออ
และสุดท้ายแล้วตอนนี้พอพี่จิ๊บเนี่ยสะบ้านรักน้องหนิมน้องหนิมก็เลยคุยกับบอมเขาก็บอกว่ากำลังเริ่มต้นสานรักกันแต่เมื่อวานนี้นะฮะพี่จิ๊บมาที่ช่องเก้าก็มาพูดอีกบอกว่ากำลังกลับไปคุยกับน้องหนิมซึ่งน้องหนิมก็คุยกับบอมทัน
คุยกัน หนิม ทำไมหนิมกลับไปคุยอ่ะ
คืองงไหม
เอา
ฉันก็เลย
พี่บุ๋มดูเหมือนดีใจเหรอ
เอาแล้วจ้าจ๋ายังไงเธอต่อสายหาจ้าจ๋าเลยเธอสนิทกัน
ก็ฉันโทรหาเมื่อเช้าเขายังไม่รับยังไม่ตื่นจ้าจ๋ายังไม่ตื่น
เอาอย่างนี้เอาเดี๋ยวเอาทีละเปลาะเดี๋ยวงง
อ่ะเต้นสรุปซิ
สรุปเมื่อวานนี้พี่จิ๊บมาบอกว่ายืนยันว่ากลับไปคุยกับหนิมอีกครั้งหลังเลิกลากันไปไปแล้วแต่ยังบอกว่ายังอยู่ในแค่พี่น้องเท่านั้นนะครับเอางี้เดี๋ยวไปฟังพี่จิ๊บพูดถึงความสัมพันธ์กับหนิมคนึงพิมพ์ล่าสุดก่อนว่ากลับมาคุยกันยังไงครับเชิญครับ
ดีมากๆนะครับจะ ดีที่สุดดีกว่าที่เคยเป็นมาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วนะครับเข้าสู่ปีใหม่อะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาเนี่ยก็เห็นตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าความรู้สึกที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเก็บรักษาเอาไว้นะครับอย่างพี่อย่างน้องเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับเป็นความรู้สึก ที่ดีที่สุดอย่างพี่อย่างน้อง นะครับแต่ตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับเราวาง กรอบในการพูดคุยกันไว้อย่างสวยงามและไม่มีการก้าวข้ามกัน
ในส่วนของน้องเขามีได้คุยกับหนุ่มคนใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้อง
ก็ มีอะไรก็จะคุยกันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยผมบอกว่าใช้เวลาให้ดีๆนะครับแล้วก็จะค่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าเข้ามานี่ใช่ไม่ใช่นะวันนี้ไม่มีใครทราบนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใช้เวลาให้ละเอียดที่สุดพิถีพิถันที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการดีกับชีวิตของเรามากกว่า
แม่พี่จิ๊บเวลาตอบคำถามนี่ดูแม่
อ้าว ดูสไตล์
ดูกลางมากเลยนะ
ไม่เขาดูสไตล์การทูตของเขาไงเขาก็จะแบบเอ่อถ้อยทีถ้อยอาศัยทุกอย่างก็เป็นไปในทางเชิงบวกอันนี้เป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วแต่ฉันอยากฟังบอมอ่ะ
เหรอ อ่ะ อ่ะคราวนี้พอพี่พี่พี่จิ๊บบอกว่ากลับไปคุยกับหนิมแล้ว
ไม่แต่พี่จิ๊บก็พูดมีคำหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือ
นักกะ คือ
ในฐานะพี่น้องก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ไงที่หนิมบอกว่าคบกันฐานะพี่น้องแต่หนิมมาประกาศว่าสะบั้นรักอ่ะ
เอาพี่น้อง แต่ย้ำว่า ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำด้วยนะ
ไม่ก็ก็สมัยก็สมัยก่อนนะก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันมาสามป
ก็คือท่านกำลังจะบอกไงว่าพี่น้องของพี่จิ๊บเนี่ยไม่ได้แปลว่าพี่น้อง
ี
ไม่ไปรู้แต่ทีนี้
ก็เขาสไตล์การทูต
เอาเป็นว่าเราก็ได้นำความทั้งหมดเนี้ยไปเจอบอม
อ๋ออีเซียมคือเรานี่เองที่เซียมไปบอกบอม
ไม่ใช่เราเรานี่มันก็ทุกไปดูไมค์เดี๋ยวไป
อ๋
ทุกสื่อทุกสื่อทุกสื่อ
ดูไมค์
อ
ก็คือไปถามต่อบอมบอกว่าเฮ้ยบอมเหมือนคุยอยู่กับหนิมไม่ใช่เหรอ
คือบอมกำลังมาคุยเขาก็บอกพวกเราอะแหละว่าตอนนี้กำลังคบกับน้องหนิมอยู่
เออ แต่ก็เมื่อกี้พี่จิ๊บหรือก่อนหน้านี้พี่จิ๊บเขาบอกว่าเขากลับไปคุยกับหนิมแล้วดีกว่าเดิมด้วยนี่มันคือยังไงบอม
เออ
แต่บอมก็เป็นผู้ชายใช่ไหมจริงๆแล้ว
ก็ก็ที่เห็นอยู่ก็เป็นผู้ชายอะ
ก็ก็จะเป็น
อ้าว
แล้ว
นะอย่าเป็นอย่างอื่นนะฉันเสียดายนะ
ทำไมครับก็ที่เห็นอยู่ก็เป็นผู้ชายแล้วคุณเห็นเป็นอย่างอื่น
ฮะ
เอางี้
ยังไง
บุ๋มว่าเราไปสังเกตสีหน้าน้องบอมกันดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นผู้ชายหรือไม่จริงอย่างที่เขาเมาส์กันหรือเปล่าและความเสียใจที่ต้องหนิมถ้าต้องกลับไปพูดกับคุณจิ๊บวสุอีกทีหนึ่ง
เออเออ หลัง เออเอออ่ะ
บอมรู้สึกยังไง
ครับ
เราเราอยู่ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกันหรือว่ามีการคุยกันที่มันมันมันอาจจะมากกว่าเพื่อนคนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเขาไปเราก็ ถามว่าเสียใจไหมมันก็มีนิดนึงแต่ว่าเราก็ น่าจะ มีความมีต้องแสดงความยินดีกับเขาอะถ้าเขาวันหนึ่งเขาจะกลับไปคบกัน มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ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 ฝ่ายหญิงถ้าถ้าถ้าคุยกันอย่างนี้ไปเรื่อยถ้ามันมีโอกาสพัฒนามันก็ มันก็ไม่เสียหายอะไรครับเราก็เป็นเป็นเพื่อนคนหนึ่งถ้าเขา อยากให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกัน มันก็ยินดีเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม
<laughs>
อึกอักนะจ๊ะอึกอักอึกอัก
อืม กลับเป็นเพื่อน
มากกว่าเพื่อน
มากกว่าเพื่อน
กันไม่ได้เหมือนเดิม
มากกว่าเพื่อนคนหนึ่งอ่าถ้าเกิดภาษาดาราในวงการที่อยู่กันมานานอันนี้ต้องบอกว่าก็คงคุยกันสนิทชิดเชื้อกัน
คนหนึ่ง ใช่
อืม
แหละนะคะ
ก็เป็นแฟนแหละก็คบกันอะ
ก็เป็นเหมือนคบ มีคงมีบอกคิดถงคิดถึงกันอะในในเลเวลนั้นระดับนั้นแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคือคนที่คบกันมานานอย่างนิมเนี่ยบุ๋มก็พอเข้าใจเพราะว่าเขาก็คบกับพี่จิ๊บตั้งสามปี
ศึกษากัน
ก่อนที่จะเป็นเรื่องนะ
อืม
ใช่ก่อนที่จะเป็นเรื่องดังนั้นความผูกพันมันอาจจะมากกว่าดัง
ใช่
ครับ
นั้นการกลับไป spark ติดแล้วพี่จิ๊บอะสไตล์การพูดเขาน่ะ
เขาเรียกถ่านไฟเก่าไหมอย่างเงี้ย
อืม
ใช่พี่บุ๋มบอกว่ารอติดอีกคนหนึ่งคือจ้าจ๋าอยากฟังจ้าจ๋าอีกคนหนึ่งเชื่อว่าเดี๋ยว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 คงต้องออกมาพูด
เขาคงเคลียร์กันแล้วมั้งพี่จิ๊บคงไม่จับปลาสองมือหรอกพี่จิ๊บเขาก็ชัดเจนอยู่
เหรอ เออนะ นี่แต่จับปลาไม่จับปลาไม่รู้เดี๋ยวช่วงหน้ามี
อะไรเป็นระดาอะไรอ่ะเขาไม่จับปลาสองมือหรอก
เอางี้
เอาเอาใหม่สิใช่ไหมเขาไม่จับปลาสองมือหรอก อ่าจบนะคะเป็นคำตอบแค่นี้นะ
เอาเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีช่วงใหม่ฝนนันทกามาโผล่กับตกมันบันเทิงไม่รู้จะมาทำอะไร
ชวนฝนชวนฝนมาทำงานนะฮะออกไปคุยกับดารานอกสถานที่ให้มีสีสันตอนเช้ากันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกับ
เหรอ
ค่ะ
ตกมันบันเทิงครับ
สักครู่ค่ะ
ตกมันส์บันเทิง
ปกติเราจะเห็นฝนนันทกาอยู่ที่NineEntertain นะฮะก็เล่าข่าวบันเทิงหรือว่านำเสนอข่าวบันเทิงกันตอนดึกๆใช่
นางยึดหัวหาดเลยนะตอนนี้นะเพราะว่าปกตินางโผล่มาสามทุ่มครึ่งนะ
ใช่
นี่เช้านางก็เอานะ
ไม่ก็ชวนนางไงบอกว่าเฮ้ยเช้าๆเนี่ยมาคุยกับแฟนๆตกมันตอนเช้ากันนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะประเด็นของการพาไปเที่ยวไปช็อปไปกินไปแนะนำสิ่งดีๆนะฮะอ่ะไปตะลุยกับนี่เลยฮะฝนนันทกา
อ่า
ฝนอากาศ
นะครับ
ครับกับพี่ลูกศรนะครับก็พาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับเผยเคล็ดลับเสน่ห์ปลายจวักมัดใจคุณสามีไปไม่ใกล้ไม่ไกลครับเดี๋ยวไปตามฝนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการตกมันบันเทิงนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับฝนนันทกาค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ ฝนก็จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยๆทานนะ รวมถึงไปทำกิจกรรมสวยๆฉบับผู้หญิงด้วยอ่ะขอบอกเลย วันนี้เรามีนัดกับพี่สาวคนสวยค่ะ นอกจากจะมาพูดคุยกับเราแล้วนะคะ เธอยังมีเคล็ดลับในการเข้าครัวมาฝากกันด้วยนะคะ ตามฝนมาเลยค่ะ พี่ลูกศรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห สวยปริ้งแต่เช้าเลยนะคะพี่ค่ะ
เจอกันแต่เช้าเลยตายังปรือๆอยู่เล็กน้อย
เอาเป็นว่าเช้าๆแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้พี่ลูกศรเนี่ยนะคะ เป็นคนดูแลสุขภาพดีมากๆเลยนะ แนะนำเรื่องการแบบทานอาหารเลือกทานอาหารให้ฝน แล้วก็แฟนๆรายการตกมันบันเทิงหน่อยละกัน
โอ้ได้เลยค่ะ คือเรื่องทานอาหารเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วย อย่างอาหารการกินเนี่ยแนะนำเลยว่าให้พยายามทานเป็นพวกเนื้อสัตว์เล็ก หรือว่าเน้นเป็นปลาแทน ดีทั้งทำให้ดีต่อสุขภาพนี่หลายคนทราบดีทำให้ไม่อ้วนด้วย เพราะว่าปลาเนี่ยแคลอรี่จะต่ำมาก และเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งต้องทานปลาแล้วเราจะไม่แก่ไม่ตายคุณผู้ชมค่ะ อยู่มันอย่างเงี้ยให้สามีเคืองเล่น
วันนี้นะเรามาแบบนัดกันแต่เช้าแบบนี้ก็ต้องทานอาหารเช้ากันหน่อยดีกว่านะฝนมีเมนูนะมานำเสนอให้พี่ลูกศรนะได้ทานตอนเช้าๆแบบนี้จะได้สดชื่นกันนะคะ เชิญเลย ค่ะ พี่ขาเสิร์ฟอาหารหน่อย ไม่รู้ว่าเมนูที่ฝนสั่งมานี่จะถูกใจพี่สุพี่ลูกศรหรือเปล่านะคะลอง
ผักปูมาขนาดนี้น่าจะโอเคแล้วค่ะ แล้วก็พี่เป็นมังสวิรัติด้วยอาทิตย์ละสามวัน
<laughs> อืม
เดี๋ยวลองดูว่าจะทานได้ไหมนะคะเป็นคนที่แบบว่าระวังเรื่องอาหารการกินมาก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะพยายามอยู่บ้านและทำอาหารที่บ้านทานเอง ก็จะสบายใจกว่า
แล้ว อาหารที่บ้านที่พี่ลูกศรทำนะคะ มีเคล็ดลับยังไงบ้างลองบอกคุณผู้ชมนิดนึง
คือจริงๆเคล็ดลับพี่ประมาณสักร้อยเคล็ดลับได้นะคะตอนนี้ยกมาอย่างเดียวแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเป็นเคล็ดลับที่ตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและใกล้ตัวคนเราทุกคนในยุคนี้มากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการใช้เครื่องครัวอย่างหนึ่งในบ้าน
ว้า
คืออะไรรู้ไหมเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวแต่สำคัญเหลือเกินคือกระทะ
ว อะไรคะพี่ ค่ะ อ๋อ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นทอดเป็นทำอะไรก็ต้อง
ทุกมื้อ
ใช้กระทะ
เราต้องใช้กระทะ แต่ทำไมชิ้นนี้ถึงสำคัญคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะ กระทะเนี่ยเป็นเครื่องครัวชิ้นเดียวที่ต้องใช้ความร้อนสูงนะคะ ต้องผ่านความร้อนแล้วเราลองคิดดูว่าวัสดุที่ต้องเจอความร้อนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้ามันเจอความร้อนแล้วมันเกิดอันตรายเกิดระเหยหรือมีอะไรหลุดออกมาจะน่ากลัวแค่ไหนเลยอยากจะแนะนำว่าเรื่องกระทะสำคัญจริงๆ คราวนี้วิธีเลือกเลือกยังไง ปัจจุบันเนี่ยหลายคนจะเห็นว่าจะมีกระทะที่เขาโฆษณาเป็นกระทะแบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
อืม
พี่แนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้แบบนั้นเพราะอะไรข้อดีเนี่ยนะคะหนึ่งเลยเนี่ยคือไม่ต้องใช้น้ำมัน
โหอันนี้สุดยอดมากๆเลย
อ่ะแต่หลายคนก็จะแบบทำไมฉันกินน้ำมันไม่ได้
แล้วอย่างนี้มันจะติดกระทะหรือแบบมันจะไหม้หรือยังไงไหมคะพี่
ไม่ไหม้เลยคือมันจะลื่นมากค่ะคือเป็นเป็นวัสดุกระทะที่สามารถเวลาเราใส่อาหารพี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นแม่บ้านมัธยัสถ์พี่ก็กลัวโดนหลอกโดนอะไรอย่างงี้มากพี่ตอนที่พี่ลองเนี่ยพี่ก็ใส่เนื้อสัตว์ทุกชนิดเลยนะคะทั้งหมูทั้งนู่นนี่นั่นมันลื่นไหลอยู่ในกระทะไม่มีติดน้ำมันเลยนะคะซึ่งวัสดุอันนี้เนี่ยปัจจุบันในท้องตลาดมีหลายแบบขอแนะนำเลยให้เลือกแบบที่เคลือบหินอ่อน
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อื
ซึ่งอันนี้เขาเคลือบถึงแปดชั้นนะคะคือมีความหนาทนทานแล้วก็แข็งแรงมาก
ม ค่ะ
เปลี่ยนอุปกรณ์อย่างเดียวในครัวเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ
พูดถึงกระทะแบบนี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะที่อยากจะนำเสนอพี่ลูกศรมากๆเลยใช้กระทะเหมือนกัน
ค่ะ คือ
รับประทานได้แน่นอน เป็นเป็นคล้ายๆเป็น egg Benedict อะค่ะเป็นไข่
อ๋อไม่มีน้ำมัน แนะนำนิดนึงว่ากระทะที่พี่เลือกเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าโอ้โหมันจะแบบวุ่นวายไหมคือตัวกระทะเนี่ยเวลาเลือกนะคะเป็นเคล็ดลับแม่บ้านมัธยัสถ์
อืม
วิธีที่พี่เลือกคือขอบจะสูงด้วย
ค่ะ
เวลาทำเนี่ยจะทอดก็ได้จะอบจะย่างจะ
ต้มก็ได้อืม
ต้มคือทำได้ทุกอย่างเลยมีกระทะใบเดียวในครัวนี้จบจริงๆ
ค่ะ อ่ะไหนๆวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องอาหารสุขภาพต่างๆ กระทะที่ดีควรเป็นยังไงแล้วนะคะวันนี้ฝนก็มีกระทะนะคะ
ค่ะ
อย่างที่พี่ลูกศรพูดเลยใช่ไหม
ใช่เลยตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่รู้ได้ยังไง
Nano Silver Coating
ใช่ค่ะจะบอกว่าอันนี้เป็นของแท้เลยนะคะคือดูวิธีดู
แล้วก็ ค่ะ
Korea King มาจากนำเข้าจากเกาหลีสนใจโทรมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อเนี่ยนะคะราคาลดพิเศษสุดๆเหลือแบบพันเศษๆอะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะฝนกับพี่ลูกศรขอรับประทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ ในสตูดิโอนะคะ พี่บอยพี่เต้นไม่ต้องน้ำลายไหลนะคะ อ่ะทานกันดีกว่าค่ะ
โอ้โห
โอ้โหทานอาหารแต่เช้าเลย
แม่ทีเรื่องทีเรื่องหม่ำๆทานๆเนี่ยเรียกดิฉันไปบ้างก็ได้นะคะ
สำหรับแฟนๆตกมันส์บันเทิงตอนเช้าแบบนี้นะฮะสำหรับกระทะโคเรคิงเนี่ยเรามีสำหรับแฟนรายการ ห้าสิบ
อืม
ท่านแรกที่โทรศัพท์เข้ามาจากราคา หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
เนี่ยเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะแล้วก็ได้สิทธิ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้
อ๋อ
ห้าสิบ ท่านเท่านั้นนะฮะเบอร์โทรขึ้นที่จอแล้ว ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หกนะฮะ
สองเบอร์นะ
ค่ะ
อันนี้คือสองเบอร์ที่จะทำให้
ย้ำนะ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆตกมันส์บันเทิง
ค่ะ
ศูนย์ สองสอง
เช้านี้
หก สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หกโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดกันได้อย่าลืมนึกถึงสุขภาพด้วยอุปกรณ์ประกอบอาหารก็สำคัญ
ค่ะ เน้น
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรของขวัญปีใหม่ให้กับ
เน้นสุขภาพที่ดีค่ะ
อ่
แฟนๆตกมันส์บันเทิงนะฮะ
ค่ะ ยั
า
ได้ของดีราคาพิเศษค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ปนัดดาหนีไปเชียงรายแล้วนะ
งไง ค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นเจ๊แหม่ม ขออนุญาตไปเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวค่ะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เช้ามาก็พบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง รวมความสนุก